ตอนนี้นะคะซินด้าจะไปสวนค่ะแต่ต้องข้าม ไม้กระดานนั้นไปก่อนค่ะไปกันเลย
โอ้โหคุณซินด้าเก่งมากเลยครับ โอ้
ไปเลยค่ะ
โหสะพานนี้เป็นสะพานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับคุณซินด้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วครับตามคุณซินด้ามาแล้วครับ
นี่นะคะเราจะไป ดูต้นมะม่วงหามะนาวโห่กันเลยค่ะ
โอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่หน้าตาเป็นอย่างไรครับคุณซินด้า
นี่ค่ะเราปลูกไว้แค่ต้นเดียว
อันนี้เหรอเอาอันนี้ตัวโป๊ยเซียนนี่คะ
นี่ค่ะนี่
อ๋อไหนคะ
อันนี้ ระวังหนามโป๊ยเซียนนะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะหนามของมันจะประมาณนี้เลยค่ะ
โอ้น้ำโป๊ยเซียนก็มี เราไม่ดูโป๊ยเซียนครับเราจะดู มะม่วงหาวมะนาวโห่โอ้โหคุณซินด้า
ดูสิคะ
โอ้โหหน้าตาเป็นงี้เหรอคะโอ้โห มาดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะมีหลายมัดเลยนะคะ
ซินด้าอันนี้ทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเอาพริกเกลือมาทานได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวซินด้าขออ้อมมือนะคะเดี๋ยวมันจะโดนน้ำ
จ้ะโอ้โหลูกสวยงามมากเลยค่ะคุณซินด้า
ค่ะ
อือหือ
นี่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็มีนะคะฝั่งนู้นเต็มเลย
ไหนจ๊ะไหนคะ
ฝั่งนั้นค่ะ
โอ้โห
ฝั่งซินด้าก็มีนะคะพวงใหญ่เลย
ไหนคะไหนคะไหนคะ
ข้ามา
มะม่วงหาวมะนาวโห่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ค่ะป๊ามาดูแล้วค่ะ
ไหนคะ โอ้โหมีดอกด้วยนะคะนี่ใครเคยเห็นดอกของมะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นอย่างนี้นี่เองไหนลูกมันคะซินด้า
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่ลูกค่ะแล้วก็ดอกด้วยดูพร้อมๆกันเลย
ใช่ค่ะ ต้นมะนาวหงก็มีหนามนะคะนี่
โอ้ มีหนามด้วยใช่ไหมคะไหนคะ
ค่ะ
โอ้มีหนามด้วยนะคะอ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ค่ะตอนที่มันเป็นเด็กค่ะ
อ๋อเป็นเด็กอ๋อคือเป็นลูกเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อป้าเห็นแล้วนี่ตอนเป็นเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กแล้วก็ไปนี่คุณซ่าเป็นอะไรคะกลางๆนี่กลางๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่
จะเป็นอัน
กลางๆขึ้นมาหน่อย
กลางๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น อันใหญ่เลยค่ะ
ไหนคะอ๋ออันนี้ใหญ่แล้วขอซูมหน่อยค่ะซูมหน่อยปุ๊บ
เห็นไหมคะ
ซูมใกล้ๆเอาไกลใกล้โอ้โห
มาค่ะเราจะได้
อ่ะซูมให้หน่อยค่ะ ได้ซูมให้หน่อยค่ะอ๋ออย่างนี้เหรอคะโอ้โห เดี๋ยวได้ซูมไปสวยงามมากเลยค่ะ ว้าวโอ้โห
โอเคค่ะเราไปตรงอื่นกันบ้างนะคะ เราไปดูตรง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะฟึบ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  เดี๋ยวนะคะคุณซิด้าคะ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเค มาแล้วตามคุณซิด้าไปเลยนะครับ เราไม่ไปแบบธรรมดาครับเราไปแบบชาวสวนมุดดินไปนะครับอ๋อ
ไปเลยค่ะไปเลย
ค่ะไปเลยค่ะโอเคค่ะ คุณซินดามีเรือด้วยมีเรือนู่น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 ไปแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะ ป๊าป๊าคะนี่ต้นอะไรคะที่ป๊าป๊ามาปลูก
อ๋อต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นที่มีชื่อว่าแทมแทมแทม เดี๋ยวจากข้างล่างเลยนะคะอันนี้จะมีอะไรวะ
รากค่ะ
มีรากอันนี้จะมีรากนะครับแล้วก็มี
มีบันไดค่ะ
บันไดอยู่ด้วยบันไดไม่เกี่ยวครับบันไดมาพาดไว้เขาคือต้นที่มีชื่อว่า ต้นหูกระจง
ตอนหูกระจงนะคะ
ใช่ครับป๊าป๊ากับหม่าม้าเอามาปลูกไว้ตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฉันก็จะไปดูฝั่งนู้นบ้าง
ตรงไหนคะ
มะละกอแล้วค่ะ
มะละกออยู่ไหน
ดูนี่ค่ะ
ไปกันเลย มะละกอนี่เหรอคะต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ค่ะ
นี่ก็มะละกออ้าวไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ่ะงั้นมาทางนี้
ก่อนที่ป๊าป๊าจะมานะคะป๊าป๊ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
ตรงไหนคะ
นี่ค่ะมะละกอตอนที่มันเป็นจิ๋วๆค่ะ
โอเคโอเคโอเค จิ๋วจิ๋วโอเคจ้ะ
ตอนเป็นเด็ก
ตอนเป็นเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่
มะละกอเด็ก
เยอะเลย
อยู่ไหนคะไหนคะ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่เหรอคะอ๋อจิ๋วจิ๋ว
ใช่
มะละกอเด็ก
เดี๋ยวเซน่าขอแวะมาดูตรงนี้ก่อนค่ะ
โอเค ไหนคะ
นี่จะเป็นต้นเงาะค่ะ
อ๋อมีต้นเงาะด้วย
ค่ะ
แต่เป็นเงาะอีกแบบหนึ่งนะคะเขาประมาณว่าเป็นเงาะประดับนะคะ
ค่ะ
ไหนป้าขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
เงาะประดับให้
ซูมได้ไหมคะ
สวยมาค่ะเหลือสินได้
ซูมให้หน่อยค่ะ อ๋ออย่างนี้นะคะ
แป๊บนึงนะคะต้องรอให้กล้องชัดก่อน มันจะลายๆนะคะ
จ้ะโอเค
โอเค
ไปกันต่อเลย
เดี๋ยวฉันได้เดิน
ไปทางไหนคะ
ทางนี้ค่ะ
ตามมาแล้วตามมาแล้ว ต้องมาแบบนินจา โอ้โหคุณซินด้าอยู่ตรงไหนคะ
อยู่นี่ค่ะซินด้าเขย่าต้นค่ะ
ว้า ว ว้าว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 
ดูสิคะ
โอ้โห
ใช้แค่ 3-4 นิ้วได้เลยนะ
ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือมะละกอสุกแล้วด้วยคุณซินด้าเขย่าทำไมเหรอคะ
ให้ดูค่ะ
อ๋อให้ดูใช่ไหมคะอ๋อ
นี่ค่ะจะสุกเลยนะคะ
สุกแล้วใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะเลย้
คุณซินด้า
ค่ะ
เราเก็บไปให้หม่าม่าเลยดีไหม
แล้วรออีกนิดนึงค่ะเพราะว่ามันยังเขียวๆอยู่นะคะ
เอาเหรอคะ
แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาพร้อมกับกินมะนาวโหงเลยค่ะ
โอเคดีค่ะดี
โอเคค่ะ
คุณซินด้าไปไหนต่อคะ
ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น สวนอยู่ทางนี้นะคะ
คุณซิด้าคะคุณซิด้ามา present ต้นนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
นี่คือต้นใบบัวอะไรจ๊ะใบบัวบกโอ้โห
บัวบก นี่ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะคุณซิด้า
มันจะอยู่ตรงที่ มีน้ำนิดนึงนะคะจะไม่ได้อยู่ในน้ำค่ะ
จ้า อ๋อจ้ะใบบัวบก
นี่ก็จะเป็นคือยอดมะระค่ะ
อ๋อยอดมะระก็มี
จะ มีแค่นิดเดียวนะคะ
จ้ะ
พันกับต้นอันนี้ค่ะมะเขือ
นี่คือมะเขือใช่ไหมคะ
เปราะ ใช่ค่ะนี่ออกดอกแล้วนะคะ
มะเขือเปราะด้วย
ใช่ค่ะจะมีตะไคร้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ไหนคะตะไคร้
นี่ค่ะเต็มเลยค่ะไม่ใช่ห้ญ้านะคะทุกคน
อ๋อ โอ อ๋อเหรอคะ
มันคือตะไคร้ค่ะ
อ๋อคือตะไคร้อ๋อตะไคร้
เราจะสังเกตดูได้ตรงข้างล่างมันค่ะ นี่นะคะ
อ๋อค่ะ
โอเค
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวเราไปทางนี้กันเลยนะคะ
ตะไคร้ จ้ะ
เราจะได้เปลี่ยนไป
คุณซิด้านี่ต้นอะไรคะ
คะ
ต้นอะไรเอ่ย
นี่มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นะ
ต้นคาค่ะคุณซินด้า
อ๋อ
นี่ขาต้มขาไก่ไงคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะต้นคา
อร่อยมากเลยนะคะ
ใช่
แม่เคยมาตัดค่ะ
ต้นคาใช่ใช่จะใช้ดับคาว
คาวของปลาหรือไม่ก็เอามา
ใช่ของปลาหรือของ
อันนี้ก็จะเรียกว่าอะไรคะ
ต้นข่าค่ะ
ข่าก็จะเป็นสมุนไพรกับมะนาวนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็มะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะ
จ้ะ
กับ ขิงค่ะ มันจะเป็นสมุนไพรเมื่อตอนที่ มันแบบ ไม่มียาไม่มีโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะเขาก็จะใช้เป็นแบบ เอามารักษาเอาเป็นทำชาไปทำยานะคะ เอาไว้แบบ กินค่ะ
จ้ะ โอ้โหเป็นความรู้ที่คุณซิด้ามอบให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับมาที่สวนคุณซิด้าแล้วก็ได้ดู
โอเค
ต้นไม้ต่างๆมากมายแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะคุณซิด้า
ค่ะ นี่คือสับปะรดค่ะ
ว้าวไหนสับปะรดอยู่ไหน
ลืมให้ดูเลยค่ะนี่ยายเขาเอามาปลูกนะ
อยากลองเป็นสับปะรดดูสักทีอ๋อนี่นี่เองสับปะรด
ใช่ค่ะยายเขาเอามาปลูกไว้นะคะมันปลูกได้ค่ะ นี่คือดินนะคะ
จ้ะจ้ะ ครับ
ปิดไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวยายดุก็
โอเคค่ะปิดไว้ก่อนนะยายดู
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ช่วยกดติดตามช่องซอซินด้าอะไรด้วยนะคะอยู่ด้านล่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซินด้าด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย